สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแพ็กเกจ Express นะคะ ตัวแพ็กเกจ Express นะคะเป็นเฟรมเวิร์กที่เราสามารถใช้ในการจัดการการเขียนโปรแกรมกับ node.js ซึ่งมันจะทำให้เราเขียนโปรแกรมได้กระชับหรือว่าสั้นขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาก็ช่วยจัดการงานหลาย ๆ อย่างให้นะคะ ทีนี้หน้าที่ของ Express เนี่ยนะเขาทำอะไรได้บ้างนะก็สามารถที่จะทำงานได้หลายอย่างเลยนะคะอย่างแรกก็คือการทำ routing นะคะในคลิปที่ผ่านมาก็มีการแสดงให้เห็นในเรื่องของการทำ route นะหรือว่าการที่เราจะใส่ URL แล้วไปยังเพจต่างๆนะในเว็บไซต์นั่นเองนะคะ routing ใน Express นะคะก็เป็นหนึ่งในงานนะที่แพ็กเกจ Express เนี่ยเตรียมไว้ให้เรานะทำให้เราเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะคะงานที่2นะที่ Express สนับสนุนก็คือการเป็น middleware นะคะ middleware ก็คือเป็นตัวกลางนะตัวกลางเนี่ยสนับสนุนงานหลาย ๆ อย่างนะอย่างเช่นอาจจะมีการเขียน log ก็ได้นะคะหรือว่าทำการตรวจทานข้อมูลนะอย่างเช่นรับ request เข้ามานะคะ Express ก็อาจจะเอา input ทั้งหลายเนี่ยไปตรวจทานก่อนแล้วก็ค่อยส่งต่อนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะตัว Express นะยังช่วยในการจัดการในเรื่องของ static file นะคะ static file นะคะก็คือไฟล์ที่เราใช้ในการเขียนโปรแกรม ซึ่งมันมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะอย่างเช่นภาพโลโก้นะคะเว็บเพจบางเว็บเพจนะคะที่ไม่ค่อยเปลี่ยนมากนัก หรือว่ารวมไปถึงพวกไฟล์ CSS นะที่เราต้องการใช้ในการตกแต่งการออกแบบเว็บแอปพลิเคชันของเรานะคะหรือรวมไปถึงพวกสื่อต่างๆนะไฟล์วิดีโอไฟล์ภาพไฟล์เสียงก็ได้นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังช่วยจัดการในเรื่องของฟอร์มนะคะแล้วก็การรับส่งข้อมูลกับ JSON นะคะการรับส่งข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของ JSON format นะคะแน่นอนนะเมื่อรับข้อมูลแบบ JSON format ได้นั่นก็หมายความว่า Express นะสนับสนุนในการสร้าง RESTful API นะคะตัว API นะทุกวันนี้นะโปรแกรมของเราเนี่ยบางทีมันก็ต้องไปต่อกับโปรแกรมคนอื่นนะอย่างเช่นเขียนเว็บแอปพลิเคชันแล้วจะไปตัด บัญชีบัตรเครดิต อะไรประมาณนี้นะหรือว่าไปติดต่อธนาคาร นะคะ ทุกวันนี้เขาก็ใช้ API นะเป็น interface ระหว่างโปรแกรม นะ Express ก็สนับสนุนการทำ API นะใน node.js นั่นเอง นะแล้วก็งานถัดไปนะคะก็คือการยืนยันตัวตนนะคะ authentication นะคะ แล้วก็การทำ authorization นะยืนยันตัวตนก็คือดูว่าเขามีสิทธิ์ที่จะ เข้ามาใช้ระบบไหมนะคะ แล้วก็ไปตรวจสอบต่อนะคะว่าเขาสามารถที่จะใช้อะไรได้บ้างนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ อีกงานหนึ่งที่สำคัญเลยนะที่ Express ช่วยในการจัดการในการเขียนโปรแกรมใน node.js ก็คือ การทำเทมเพลตต่างๆนะคะ บางทีเว็บไซต์หนึ่งๆหรือเว็บแอปพลิเคชันหนึ่งๆอาจจะมีบางส่วนของเว็บเพจที่ ต้องการทำเป็นเทมเพลตไว้ ซึ่ง พูดง่ายๆก็คือเป็นเหมือน รูปแบบอะไรที่แบบตายตัวอยากจะให้ปรากฏในแต่ละหน้านะคะ ก็สามารถที่จะจัดการด้วย Express ได้ กลับมาดูโปรแกรมนะคะ ในหน้าต่างนี้นะก็ แสดง ตัวโปรแกรมนะชื่อว่า express.js นะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้เราทำการ import นะ import Express เข้ามานะแล้วก็มีการสร้าง Express App ขึ้นมา แล้วก็มีการกำหนด port นะเพื่อที่จะรอรับ request นะคะ แล้วก็ ถัดไปก็มีการสร้าง route ง่ายๆขึ้นมานะคะก็คือแค่รับ request ธรรมดาแล้วก็ส่ง ข้อความกลับไปนะคะ ส่วนสุดท้ายก็เป็นส่วนของการ start server นะคะ อันนี้เป็นโค้ดนะของExpress Basic ที่สุดแล้วนะคะ ทีนี้นะคะจริงๆในเครื่องนี้มีการติดตั้ง Express ไปแล้วนะคะ ในการติดตั้งเราก็ใช้ npm ในการติดตั้งนั่นเอง นะอย่างเช่นคำสั่ง npm list เนี่ยนะจะเป็นคำสั่งที่ดูว่า มีแพ็กเกจหรือว่า library อะไรที่ติดตั้งใน node.js บ้างนะคะ ก็จะมี อย่างที่เห็นนะก็คือ EJS แล้วก็ Express นะคะ ถ้าเราอยากจะติดตั้งซ้ำก็ทำได้นะคะ อันนี้ก็ทดลองทำให้ดูนะก็ใช้คำสั่ง npm list ธรรมดานะคะ พอเราติดตั้งมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวแพ็กเกจเนี่ยนะมันจะถูกเอาเข้ามาเก็บนะคะ ใน node underscore module นะคะ ตรงนี้นะคะ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งาน library อะไรที่เรา import เข้ามา มันก็จะอยู่ในนี้เช่นกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีการแก้ไขนะคะไฟล์ package JSON ให้เราด้วยนะคะ มันจะมีส่วนของ dependency นะ key ขึ้นมานะซึ่งส่วนนี้ก็จะมีการกำหนดนะคะว่ามีแพ็กเกจหรือว่า library อะไรบ้างที่แอปพลิเคชันมีการเรียกใช้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ node.js เนี่ยทำให้เราโดยอัตโนมัตินะ โดยที่เราไม่ต้องมาเขียนเองนะคะ ซึ่งตัวอย่างของโปรแกรมนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการเขียนนะโดยใช้ Express ล้วนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ route นะคะหรือว่าการทำ request นะคะ ก็คือ app.get ตรงเนี้ยนะก็เกี่ยวข้องกับการทำ request response handling ก็คือการจัดการเรื่องของการรับ request แล้วก็การส่งผลลัพธ์ตอบกลับนะคะรวมไปถึงการ start server นะคะคำสั่งก็ดูเขียนง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาทดลองรันนะเราก็เหมือนเดิมนะก็ node express.js นะเพราะว่าไฟล์เนี้ยอยู่ที่นี่ เราก็สามารถติดต่อกับ Express ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในการสร้างแอปพลิเคชันนะคะในลำดับถัดๆไปเนี่ย เราก็มักจะใช้ Express เข้ามาช่วยในการจัดการงานนะเพราะว่าเขาทำงานให้เราได้หลาย ๆ อย่างนะซึ่งมันมีความกระชับมากขึ้นนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ค่ะ